วิล อดีตทหารผ่านศึกผู้เป็นพ่อกับลูกสาววัยรุ่นทอม อาศัยอยู่ในป่าแห่งหนึ่งในรัฐโอเรกอน พวกเขาสร้างกระท่อมเล็กๆ ใต้เงาไม้ เก็บเห็ด ต้มน้ำฝน ฝึกเอาตัวรอด พวกเขาไม่ต้องการใคร พวกเขาต้องการเพียงกันและกัน วิลสอนทอมให้รอบคอบ ไม่ทิ้งร่องรอย ไม่จุดไฟ ไม่ทำเสียง ใช้ชีวิตแบบ Leave No Trace ไม่ทิ้งร่องรอยใดไว้ให้โลกเจอ วันหนึ่ง ขณะที่ทอมเดินเล่นในป่า คนเดินเท้าบังเอิญเห็นเธอ เจ้าหน้าที่เข้ามาค้น จับทั้งคู่ไปสอบสวน พวกเขาไม่ได้ทำผิด แค่อยู่แบบไม่เหมือนใคร เจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์เห็นว่าทั้งคู่ต้องการการฟื้นฟู วิลถูกวินิจฉัยว่าเป็น พี ที เอส ดี อาการหลังผ่านเหตุการณ์สะเทือนใจจากสงคราม ทอมถูกส่งไปเข้าโรงเรียนและเริ่มสัมผัสโลกใหม่ รัฐจัดหาบ้านให้วิลและทอมอยู่ในฟาร์มเลี้ยงผึ้ง วิลได้ทำงานแต่ต้องเชื่อฟังกฎระเบียบ ข้อบังคับ จัดเวลาและต้องเข้าสังคม ทอมเริ่มมีความสุข ได้รู้จักเพื่อนบ้าน ได้เรียนรู้โลกที่เธอไม่เคยมี แต่วิลกลับรู้สึกอึดอัด เขาไม่สามารถทนอยู่ในโครงสร้างของสังคมได้ วิลพูด "We're not supposed to be here." คืนหนึ่ง วิลตัดสินใจพาทอมหนีออกจากบ้าน ไปยังภูเขาอีกลูกหนึ่ง ซึ่งอากาศหนาว หิมะตก หนทางลำบาก แต่ครั้งนี้ทอมเริ่มตั้งคำถาม ทำไมเราต้องหนีตลอดเวลา วิลพยายามฝืนอยู่กับโลกที่เขาไม่ไว้วางใจ แต่ทอมเริ่มเห็นว่าบางทีชีวิตปกติอาจไม่เลวร้าย ระหว่างทางวิลบาดเจ็บจากการพลัดตกลงไปในร่องหิมะ ทอม ดูแลพ่อและได้รับความช่วยเหลือจากชาวบ้านใกล้เคียงในชุมชนรถบ้าน เธอเริ่มผูกพันกับผู้คน ผู้หญิงเลี้ยงกระต่าย เด็กหนุ่มเล่นดนตรี คนทำสวนสมุนไพร ทอมบอกวิลว่าเธออยากอยู่ที่นี่ "The same thing that's wrong with you isn't wrong with me." วิลเข้าใจว่าเขาไม่สามารถอยู่ในสังคมได้ และทอมเข้าใจว่าเธอไม่สามารถอยู่ในป่าได้ตลอดไป พ่อกับลูกจึงเลือกคนละทางด้วยความรักและความเข้าใจ วิลมองลูกสาวครั้งสุดท้ายในป่า ทอมมองพ่อหายหลับไปกับหมู่ไม้ ไม่มีคำร่ำลาใหญ่โต